มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ร่วมชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ออกประชาสัมพันธ์กิจกรรมโครงการให้แก่ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบถึงวัตถุประสงค์ของงาน
ไปร่วมกันอยู่โฮมไพ่พนละนะครับเนาะ
จัดวงดนตรีคลาสสิกแบนด์จากหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด จัดแสดงดนตรีในสวนบรรเลงบทเพลงอันไพเราะโดยมีคุณพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยศิลปินเพลงหมอลำที่มีชื่อเสียงร่วมกิจกรรมด้วยพร้อมทั้งนำรถครัวสนามประกอบอาหารแจกจ่ายให้แก่ประชาชนภายในงานเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระองค์ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อปวงชนชาวไทยในพื้นที่ธุรกันดารได้กินดีอยู่ดีด้วยโครงการพระราชดำรินับร้อยนับพันโครงการนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
เอาล่ำ เป็นล่ำเดิน
ศูนย์ประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด รายงาน
นะครับเดี๋ยวจักน้อยนะครับทางเจ้านายก็สิเดินทางมานะครับตอนนี้ก็ได้ ร่วมตัวด้วยเด็กน้อยนะครับอีกจักน้อย จักสองสามก่อนก็สิไปร่วมกันอยู่โฮมไพ่พนละนะครับเนาะ
อ่า เอาล่ำเป็นล่ำเดินก่อนแบบขอนแก่นกันละกันค่ะ
เดินก่อนขอนแก่น
สายตาไป
สายตาพิฆาตอ่า
สามชาลงศูนย์ครับผม
ลงศูนย์ค่ะขอเป็น เอ ด้วยจ้ะ
เอ
เจ เอจังหวะสามชาค่ะ
อีเอ เอานะครับ มาวอร์มต่อจักหน่อยนะครับเดี๋ยวจักหน่อย
มาเด้อแดนเซอร์ค่ะสายตาพิฆาตนะคะ
รถดนตรีเราคือเก่ารถเสียงดนตรีลงอีกคือเก่า รถเสียงดนตรีลงคือเก่าครับผม รถ ดนตรีแห้งโพด เดี๋ยวรถเสียงดนตรีลงนิดหนึ่ง
อันนี้ เคยประสาตาอายขึ้นเดือนหงายฝากกระจาง ตาของนางและอายประสานเข้าใส่กา
นี่คือเสียงพิมพ์ใจเพชรพลานชัย
ตั้งแต่นั้น มันควรฝันในอุรา ถึงแม้นอนหลับตายังเกี่ยวฝันถึงอาย มีความหมายในตาเจ้าคืนที่เขามองกันเป็นสะบัน ปอโห สู้ จากรักหลอกหรือรู้ห้องนำมาเทืองอยู่สู่มือ คือตาอาย สองบ่ว่า โอ้ย อีนา
มาเด็กหน่อยสองคนนี่มา
ตามองตาพระอุระไว้วัน ตามองกันทำให้ฉันละเมอ จ้องมองกันทำให้ฉันรักเธอ ได้รู้แล้วเออว่าในตาเธอมีอะไรทำให้ใจฉันภาวะเมื่อสบตาฉันจนงง เหมือนดังตาฉันมีความประสงค์บอกเหตุจำ งว่าตานั้นคงไม่ปิดบัง ตามองไปทำให้ใจรู้ว่า ทุกเวลาอยากสบตาเข้าใจ มองที่ไรเหมือนดังโดนจังงา มันโดนพลังจากสองดวงตาเธอให้ละเมอทุกเวลาแต่ปริศนาไม่รู้ว่า สบตากันมันต้องมีความหมายรักแท้รักใครให้คู่หัวใจฟานเตือน ตามองตาพาอุราวันชื่น ใครจะฝืนถูกรักกันปีเดือน ยิ่งนานวันรักก็ยังมาเตือนนับวันนับเดือนรักเลยเลื่อนเข้ามาเพราะว่าตาเป็นสะพานเป็นสื่อสารของหัวใจ สบตากันเหมือนมันมาลาดไฟ มันร้อนรุนแอบจะทนไม่ไหว สบตาที่ไรหัวใจวุ่นวายหมายมาขาหรือมาขากันแน่ หมายมาขาหรือมาขากันแน่พอมองเห็นแก่นแท้ในเล่เหลี่ยมตาม จันจำฟ้ายังมีเมฆมาบังประสาหยังตาคนสิบ่มีแนวพึ่ง เอาใจออกทางไปให้ตาน้องทางบ่มาจองลำแยง เห็นชัดเจนว่าอายบ่จริงใจไปหามองสาวใดบ่อะไรตาหนอง ให้มองจ้องกันทุกมือ แต่ไม่น่าเชื่อว่าเขา จะมา เขามองตาทำให้เราไม่เกินก็ไม่เผชิญสายตาจริงใจ เพิ่งรู้ดีว่าตาพี่ผิดทาง มองแล้วบางอาจเป็นเพชรฆาตรับไป น้ำตาร่วงจากดวงตาหยดไหลทำไมทำไมจึงฆ่าใจด้วยตา อยากเอาเข็มทิ่มตาให้กี่บอดอย่าได้ไม่สอดส่องเมื่อเป็นมา หมอสนิทจะไม่คิดมุสา เอาเข็มยับตาให้ติดกันทันใด จันเตดาตาพี่กาสองหน่วย จันเตดาตาพี่กาสองหน่วยเหลียวไปใส่อีกด้วยขอเข็นละมือทำแรม เอาไปแช่ตาพี่ขาดทั้งสองบอกให้มองสาวใดจังที่สมใจน้อง เอ้า ภาษาทอกยากเมียท่านขึ้นมากล่าว แต่เรืออารามคนแก่เคยเสียมสอง พิมพ์ใจขอสาทบยกเป็นกลอง พระกาศานพระบ้านที่แกสร้าง เป็นเรื่องเวียบไปยงและโศกเศร้า พระเมียก้าวตายไปใจว่าฟ้า ลงรักสาวน้อยที่รูปงาม ลูกได้ทำพ่อจากอย่าทิ้งไป คนโตเป็นหญิงได้ห้าขวบคนน้อยกลัวเป็นชายหน้าสดใส อายุสามปีย่างเข้าไป พอสาวมาลืมลูกได้ผูกพัน ในคืนนั้นผู้สาว ใจบ้างใจเธอหาลูกน้อยโตไปยังสิเอา พาผู้เก้าว่างกะรักไปทันทีบัดเธอนี้มาเฮือนแล้วแค่คือเขาเว้า อยากจำเจ้าสิพาไปบังไห้ให้ในใจพอเจ้าหวังสิขาอิลี เป็นที่ไกลตาของชาวบ้าน ก็จัดการเอาจอบมาขุดลูก เพราะตัณหาความรักมันควบคุม รักร้อนรุ่มมืดหน้าและตามัว คุณหลงลึกลงพอฟังได้ กะว่าพอประมาณท่วมหัว ลงสาวบาปกรรมเลยไม่กลัว จะฝังตัวลูกน้อยไว้ในดิน จึงบอกลูกน้อยคนอยู่ไกล ให้ลงไปอย่างไม่คิดจีดทวิน เพราะเอาเจ้าลุกมาแล้วพูดดิน ผู้พี่ดินเห็นน้องน้ำตาน้อง ฟังเสียงห้องขอนักผู้เป็นพ่อยกมือคือเจ้าก็ขอขอถอนพ่อจาง ลูกกำพร้าแม่กะแย่ไตป่าเจ้าอย่าสาดินล้องไงสายตาบักใจน้อย ไม่คอยฟังเสียงที่ลูกหา
อ่ะ
วิ่งกระน้ำผุดดินเพื่อจะฟัง
ชมรมกตัญญูครับกามาอ่ะ
ผู้ที่เหลือน้องที่ว่าวาง น้ำตาลังยอกเพื่อขอพ่อพอที เสียงน้องร้องใจแทบขาด
เฮ้
ยังไม่อาจหยุดยั้งพอไว้วาง เดิดลงลูกกอดน้องไม่ทันได้ เพราะห่วงใยเลยไม่คิดชีวิตตอน ในลุงกอดน้องไว้ในอก ที่นรกไม่คิดดูเหตุผล ฟังลูกเสร็จแล้วทั้งสองคน กับเรือนต้นไม้คิดถึงพระเวรกรรมตอนอกเจ้าแค่ข้าสาวเขาว่าเจ้าจะซ้ำโซซาที่เอาได้จังใด แต่ลูกเจ้าเจ้าก็ยังขาได้ใจปวดคือผีขอให้หนีไปไกลคอยว่าเอาอย่ามาว่าเอา เอ้า
เดี๋ยวขอบคุณเด้อทีมงานแม่เฒ่า <laughs> แต่เรามีซ้ำนี่มาไปใส่เบิดอีกเดี๋ยวมาไทยหูปกับกับกับเออกับขวัญใจของเพิ่นเดี๋ยวสิเบรกให้เพิ่นไทยหูปจะเข้า
จ้า
นี่ละเออไทยเอาทางพี่บ่เอาทางไหนเออเอาอยู่ตรงกลาง ไอ้ละช่างภาพไปอ่ะ
แม่เฒ่าเออไปไปทางไหนแม่เฒ่าหลายหลาย
นะครับอันนี้แม่เฒ่าอีหลีเด้อนี่ นั่นเขาไม่เมดละบัดเนี่ยอ่าเพราะว่าคอยโสดอยู่ในตะเกาก็ได้
ว่า จักเลี้ยวไปทางกับพุ่นกับว่าแม่เฒ่าเนาะ
เจ้าอย่าเว่ามีแต่แม่เฒ่าไปนี่ เอาเออท้ายไว้จังเสีย เอาเอามือกล้อง แต่ละอันมาจะเข้าจะเข้ามาทีมงานเฮาผู้ใดกันลุกก็ได้มาแต่ละหัน มือกล้องเอ้ยจักคนเนี่ยแต่ละ บอกผู้ใดเพิ่นก็เอาว่าท่านว่างเอาแต่ละ อันนี้วิดีโอเจ้าเนี่ย เอา
ในวันนี้นะครับกิจกรรมจิตอาสา